11 สิ่งที่ได้เรียนรู้เมื่อผมโตขึ้น นี่คือประสบการณ์ดีๆที่ลองให้ เด็กๆได้ฟังกันดูนะครับ นี่คือ 11 สิ่งที่ผมได้เรียนรู้เมื่อโตขึ้น 1. เมื่อเรายังเด็ก เราแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากกว่าตัวเราเอง เรายอมทำอะไรหลายหลายอย่างที่เราไม่อยากทำ เราไม่กล้าที่จะปฏิเสธอะไรเพราะกลัวอีกฝ่ายรู้สึกไม่ดีกับเรา แต่พอเราโตขึ้น เราเริ่มหัดที่จะรับฟังและซื่อสัตย์ต่อเสียงหัวใจตัวเอง เราเรียนรู้ที่จะปฏิเสธแบบตรงไปตรงมาแต่ยังอบอุ่นและนุ่มนวล โดยที่เราได้รักษาสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น และยังรักษาสัมพันธ์ที่ดีกับหัวใจของเรา 2. เมื่อเรายังเด็ก เรากังวลว่าคนอื่นจะพูดถึงเรายังไงบ้าง เราเลยพยายามจะทำทุกอย่างด้วยความกังวลเพราะกลัวคนที่มองเข้ามาและไม่กล้าทำอีกหลายอย่างเพราะกลัวคนมองไม่ดี แต่พอเราโตขึ้น เราเริ่มรู้แล้วว่าทุกคนมีปัญหาของตัวเองใช่แหละ คนหลายคนบนโลกชอบยุ่งเรื่องคนอื่นแต่เรื่องจริงก็คือ ไม่มีใครว่างพอที่จะสนใจชีวิตใครไปได้นานๆหรอก ทุกคนล้วนมีบางอย่างในชีวิตที่จะต้องจัดการทั้งนั้น เรารู้แล้วว่าที่เราไม่กล้าทำเพราะกลัวคนมองนั้น มันไม่มีใครสนใจนักหรอก เราน่าจะเลือกทำตามเสียงของหัวใจ สิ่งที่เราอยากทำจริงๆไปตั้งนานแล้ว ข้อที่ 3 เมื่อเรายังเด็ก เราอยากควบคุมทุกอย่าง เราอยากทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เราอยากให้ทุกอย่างเป็นดังใจเรา อะไรที่ไม่ได้ดังใจเราก็หงุดหงิด แต่พอเราโตขึ้น บทเรียนชีวิตสอนให้เรารู้ว่า เราควบคุมไม่ได้ทุกอย่างหรอก หรือจริงๆเราอาจจะควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างเลยด้วยซ้ำไป โลกมันก็เป็นไปอย่างนั้นของมันแหละ ต่อให้เราไปตั้งหรือไม่ตั้งความหวังกับมันก็ตาม 4. เมื่อเรายังเด็ก เราตั้งเป้าว่าชีวิตเราต้องประสบความสำเร็จนะ ประสบความสำเร็จคือต้องมีทุกอย่างที่เขาว่าดีกัน มีเงินมีรถ มีบ้านมีรถมีตำแหน่งมีชื่อเสียง มีเกียรติยศ มีคนนับหน้าถือตาเราหลงไปกับเป้าหมายสำเร็จรูปที่สังคมยัดเยียดให้กับเรา แต่พอเราโตขึ้น เราได้เรียนรู้ว่า เฮ้ย ความสำเร็จของแต่ละคนหน้าตาไม่เหมือนกันนี่นา แล้วเราไปวิ่งหาความสำเร็จที่จริงๆแล้วเราไม่ต้องการรวมถึงเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วชีวิตเราต้องการอะไรกันแน่ ข้อที่ 5 เมื่อเรายังเด็ก เมื่อเราไม่รู้ว่าอะไรสำคัญจริงๆกับชีวิตกันแน่ เราเลยต้องทุ่มเทสร้างชีวิตโดยใช้พิมพ์เขียวสำเร็จรูป วิ่งไล่หาเงินทองชื่อเสียงการยอมรับสารพัด แล้วบางทีกับบางช่วงชีวิต เรายอมทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านั้นมา แต่พอเราโตขึ้น เราทำงานหนักขึ้น จนบางทีหนักเกินไป และผลของการทำงานหนักนั้น เราเริ่มมีสิ่งต่างๆมากขึ้น มีเยอะขึ้น เราเริ่มเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการทุกอย่างนี่นา บางอย่างทำไมได้มายากและใช้ความพยายามอย่างมาก แต่มันกลับให้ความสุขเราได้น้อยจัง 6. เมื่อเรายังเด็ก เราภูมิใจกับสิ่งที่เงินซื้อได้ เราทำทุกอย่างเพื่อให้มีเงินเยอะๆ แม้การทำทุกอย่างนั้นจะหมายถึงความทุกข์ที่มากขึ้น แต่เราก็ยินดีแลก เพราะเราเชื่อว่าเงินแลกได้ทุกอย่าง แต่พอเราโตขึ้น เราเริ่มรู้แล้วว่ามีบางสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ และอะไรที่เงินซื้อไม่ได้ มันสำคัญกับชีวิตเราเหลือเกิน เรารู้แล้วว่าอะไรสำคัญจริงๆกับชีวิตเรา ความรัก ความสัมพันธ์ สุขภาพ เวลา ของพวกนี้เงินซื้อไม่ได้ทั้งนั้น เราจะเริ่มแบ่งเวลาจากใช้เพื่อหาเงินอย่างเดียว มาลงทุนกับสิ่งต่างๆที่เงินซื้อไม่ได้มากขึ้น ข้อที่ 7 เมื่อเรายังเด็ก เราอยากได้ความรักที่วูบวาบซาบซ่าน สร้างความตื่นเต้นวาบหวามในหัวใจ แต่พอเราโตขึ้น บทเรียนอันแสนเจ็บปวดจากความรักที่ผ่านมา สอนให้เข้าใจชีวิตมากขึ้น เราไม่อยากได้ความรักที่ตื่นเต้นอีกต่อไป เราแค่อยากได้ความรักธรรมดา ความรักที่เรียบง่าย ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องร้อนแรงมาก แค่อบอุ่นใจที่จะอยู่ใกล้มันก็ดีเกินพอ 8. เมื่อเรายังเด็ก เราคาดหวังกับความรักเราไว้สูงมาก เราอยากได้คนรักที่ตรงตามสเปคของเรา ต้องรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ ต้องฐานะประมาณนี้ ต้องนิสัยอย่างนี้ แบบนี้ แต่พอเราโตขึ้น เราเริ่มรู้ว่าคนรักมักไม่ได้มาแบบสำเร็จรูป ความรักของเรามันต้อง DIY มันต้องปรับ มันต้องเรียนรู้ มันต้องผัดไปชิมไป มันต้องอดทนและปรับตัวเข้าหากัน ไม่มีหรอกคนรักที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีหรอกความรักที่เป็นแบบที่สมบูรณ์ ข้อที่ 9 เมื่อเรายังเด็ก ความทุกข์ของเราหน้าตาไม่ซับซ้อน เจ็บสุดก็คือหกล้ม ร้องไห้เสร็จไม่กี่วันแผลก็หาย แต่พอเราโตขึ้น โลกทดสอบเราด้วยความทุกข์ที่ซับซ้อน เข้มข้นและหลากหลาย เราไม่มีทางรู้เลยว่า ทุกข์ที่เรามันเจ็บที่สุดของชีวิตแล้วหรือยัง บางความทุกข์ร้องไห้แค่ไหนก็เหมือนจะไม่พอ บางความทุกข์แม้เลือดจะหยุดไหล แต่แผลมันจะไม่มีวันหายไปเลย ข้อที่ 10 เมื่อเรายังเด็ก เรายังอ่อนหัดต่อโลกนัก แต่โลกก็ไม่เห็นจะอ่อนโยนกับเราเลย เรามีอีโก้ เราโกรธง่าย เกลียดง่าย หงุดหงิดง่าย เราคิดมาก เราทุกข์ง่าย ทุกข์มากและทุกข์นาน แต่พอเราโตขึ้น เราแอบหวังว่า โลกจะใจดีกับเรามากขึ้น แต่ไม่เลย โลกกลับยิ่งโบยเคี่ยนเราหนักกว่าเดิมอีก แต่ตอนนี้เราอยู่เป็นแล้ว เราเรียนรู้จะปล่อยวางความทุกข์เดิมๆให้มันแล้วไป เราเรียนรู้ที่จะปล่อยผ่านไม่ให้ความทุกข์ใหม่ๆผ่านเข้าหัวใจได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 11 ข้อสุดท้าย เมื่อเรายังเด็ก เราอยากครอบครองทุกอย่าง เราอยากควบคุมทุกอย่าง เราอยากได้ อยากมี อยากเป็น พอได้อันนึงแล้วก็อยากได้อีก อยากได้เพิ่มไม่เคยมีจุดสิ้นสุด แต่พอเราโตขึ้น เราเริ่มตระหนักรู้แล้วว่าหรือแท้ที่จริงเราไม่ต้องการอะไรเลย หรือจริงๆแล้ว เราแค่ต้องการมีความสุขแบบเนื้อแท้ ไม่ได้สุขแบบวาบหวามวังเวอร์ปังอะไรประมาณนั้น แต่เป็นสุขแบบปิติเรียบง่าย นุ่มๆอุ่นๆและชื่นใจแค่นั้น บางทีกว่าที่เราจะรู้ว่าโลกอยากสอนอะไรให้กับเรา เพื่อให้เราเข้าใจธรรมชาติของโลกนี้จริงๆ ว่าโลกนี้มันก็เป็นเช่นนั้นของมันแบบนี้แหละ กว่าที่เราจะรู้ เราจะโดนบทเรียนที่เข้มข้น เราโดนข้อสอบที่จัดหนัก เราสอบตกแล้วตกเล่า เราโดนเฆี่ยนตีเมื่อทำผิด เราอาจต้องจ่ายด้วยความเจ็บปวดราคาแพงเหลือเกิน แลกมาเพื่อเราจะได้เรียนรู้บทเรียนเรื่องการอยู่บนโลกใบนี้ แต่นี่เราโตขึ้นแล้วนี่นา เราเลิกคาดหวังว่าจะได้บทเรียนง่ายๆ หรือไปคาดหวังให้โลกใจดีกับเราอีกต่อไปละ เราจะมองโลกนี้ด้วยความเมตตาและความเข้าใจ และอยู่กับมันต่อไปด้วยความสุข จากหัวใจที่เบิกบานอย่างแท้จริง ขอบคุณ ที่มาจากครูชัย #ครูชัย Good Story